แม่ครับ
หืม
แม่มีงานให้ผมช่วยไหมครับ นะครับแม่ผมเบื่อจะอยู่เฉยๆแล้วอ่ะผมอยากช่วยคุณแม่เหมือนอย่างพี่ระบินกับพี่ลินบ้างนะครับ
ไม่มีหรอกลูก งานทุกอย่างมันก็ลงตัวหมดแล้ว
น้องคงเบื่อๆนะคะคุณแม่ วันๆอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยอะ อีกอย่างปีนี้ระดมอายุยี่สิบแล้วด้วยนะคะ อีกหน่อยจะให้มาทนอยู่บ้านเฉยๆเหมือนตอนเป็นเด็กเนี่ยไม่น่าทนไหว ถ้าเกิดถึงเวลานั้นขึ้นมาเนี่ย เราจะทำยังไงกันดีคะ
แม่คิดว่าแม่อยากจะหาผู้หญิงสักคนมาแต่งงานกับระดม เพราะคุณพ่อก็อยากให้ระดมแต่งงาน
เราจะมีผู้หญิงดีๆที่ไหนที่เขากล้ามาแต่งงานกับระดมล่ะคะคุณแม่ ยิ่งถ้าเกิดรู้ว่า ระดมเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ รินว่า ถึงแต่งงานไปเนี่ยถ้าเกิดระดมพลาดพลั้งทำอะไรรุนแรงขึ้นมาพ่อแม่ของผู้หญิงเขาเอาเรื่องเราแย่เลยนะคะ เห็นทีผู้หญิงที่ยอมแต่งงานกับระดมเนี่ย คงจะมีแต่ผู้หญิงบ้าใบ้หูหนวก เป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่เท่านั้นละค่ะ
ทำไมจำอะไรไม่ได้เลยวะ ทำไมต้องเกิดมาเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมอ่ะ
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ตัณหาตนผลย่อมตามที่ทำร่างกายจะ